กลางทางหลวงตอนตีสองผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ข้างถนน พอผมจอดรถถามว่าไปไหน เธอหันหน้ามาแต่ไม่มีตาและไม่มีปากครับหญิงชุดดำกลางทางหลวง เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณเบนครับคุณเบนนั้นเป็นฟรีแลนซ์ทำงานออกแบบกราฟิกจากที่บ้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ออกไปไหนยกเว้นรับงานจากลูกค้าหรือไม่ก็ไปช่วยเพื่อนย้ายของในบางวันเท่านั้นเอง คืนหนึ่งครับเมื่อประมาณสองปีก่อนคุณเบนขับรถออกจากกรุงเทพเพื่อที่ต้องการจะไปส่งเพื่อนที่นครนายกครับ จริงๆแล้วเพื่อนบอกให้ไปช่วงเช้าแต่เนื่องจากคุณเบนเพิ่งเคลียร์งานเสร็จช่วงประมาณสี่ทุ่มครับและกลัวว่าจะไปไม่ทันดังนั้นก็เลยตัดสินใจออกไปตั้งแต่สี่ทุ่มเลยครับเพราะกลัวว่าอาจจะติดงานด่วนก็ได้ รถของคุณเบนนั้นเป็นรถเก๋งธรรมดาครับไฟหน้าไม่ได้สว่างอะไรมากนักแต่ค่อนข้างที่จะชินกับการขับรถตอนกลางคืนเพราะว่ารถมันน้อยครับรถไม่ติดมันเงียบดี คุณเบนขับรถในกรุงเทพไปทางรังสิตครับ ลอดออกโทเวและเข้าสู่เส้นทางที่เรียกว่าทางหลวงหมายเลขสามสิบสามครับถ้าใครเคยใช้ จะพอรู้ว่ามันเป็นที่ค่อนข้างที่จะเปี่ยวโดยเฉพาะตอนกลางคืน เวลาผ่านไปจนถึงตีสองครับ ถนนแทบไม่มีรถเลยมีแต่ไฟสลัวๆครับจากเสาไฟฟ้าริมถนนกับเสียงลม ตีเข้าที่หน้ากระจกคุณเบนเปิดเพลงฟังเบาๆอยู่ในรถจู่ๆ คุณเบนนั้นก็เห็นคนเดินอยู่ริมถนนแบบไกลๆครับเธอเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีดำ ตอนแรกคุณเบนก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าอาจจะเป็นแค่คนเดินปกติเท่านั้นหรือไม่ก็อาจจะรถเสียแล้วก็เดินไปขอความช่วยเหลือครับ คุณเบนก็เลยชะลอรถเพื่อมองว่าบริเวณแถวนั้นมีรถจอดหรือไม่แต่ไม่เจอเลยครับพอขับเข้าไปใกล้ๆครับคุณเบนชะลอและจอดถามแต่ทันทีที่หยุดรถเธอหันหน้ามาครับซึ่งเธอไม่มีหน้าครับไม่มีตาไม่มีปากไม่มีอะไรเลยครับนอกจากผิวขาวซีดเรียบ กับผมยาวปิดหน้ามองไม่ค่อยชัด คุณเบนเห็นแบบนั้นรีบเร่งทันทีเลยนะครับเหยียบมิดเลยครับใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบครับตอนนั้นคุณเบนไม่กล้ามองกระจกหลังเลยด้วยซ้ำเพราะกลัวว่านั่นอาจจะไม่ใช่คนครับ และทุกครั้ง ที่ปัดน้ำฝนเหมือนจะเห็นเงาที่มีสีดำๆผ่านกระจกหลังด้วย คุณเบนขับรถเร็วมากจนถึงปั๊มแห่งหนึ่งครับปั๊มนั้นเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณเบนรีบจอดรถและเดินเข้าไปล้างหน้าตั้งสติครับเจ้าของร้านกาแฟหันมามองว่าพี่เจออะไรมาหรือเปล่าหน้าตาพี่ดูไม่ดีเลยอ่ะ คุณเบนไม่ได้ตอบกลับนะครับแค่ยิ้มและบอกว่าผมแค่ต้องการกาแฟ ตอนนั้นมีลุงคนหนึ่งครับอยู่แถวนั้นพอดีแกบอกว่าเมื่อคืน ก็มีคนหนึ่งที่เจอผู้หญิงใส่เสื้อสีดำเดินอยู่แถวโค้งนั้นเลย คุณเบนหันไปมองหน้าแกนะครับแล้วถามว่าแถวนั้นมันเคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอครับ คุณลุงนั้นบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกคนขับรถกระบะพาไปทิ้งข้างทาง เธอใส่ชุดสีดำเหมือนกำลังที่จะไปงานเลี้ยงอะไรสักอย่าง มีคนเจอศพเธอหลังจากนั้นที่เธอหายตัวไปสามวัน ตรงโค้งนั่นแหละมีคนเห็นเธอบ่อยที่สุด คุณลุงพูดต่อว่าส่วนมากจะเจอช่วงกลางคืนนี่แหละเพราะรถมันไม่ค่อยเยอะบางคนจอดรับบางคนหันไปมองแล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเลย คุณเบนก็ขนลุกสิครับ คุณเบนเลยนั่งอยู่ที่ปั๊มนั้นจนถึงประมาณช่วงสักตีสามครึ่ง แล้วค่อยๆขับรถต่อแบบไม่แวะไม่มองกระจกหลังเลยด้วยซ้ำไม่หยุดให้ใครขึ้นรถอีกเลยครับหลังจากวันนั้นคุณเบนไม่กล้าขับรถช่วงดึกเลยเพราะทุกครั้งที่ผ่านเส้นนั้นคุณเบนมักเปิดไฟรถไว้เสมอเหมือนให้ตัวเองรู้ว่ามีแค่เราเท่านั้นแหละที่อยู่บนรถแต่บางครั้งคุณเบนก็สงสัยไม่ได้ครับว่าคนที่คุณเบนหยุดเพื่อที่จะถามในวันนั้นเนี่ย ไม่แน่ วิญญาณนั้นอาจจะต้องการหาทางกลับบ้านอยู่หรือเปล่า แล้วคุณล่ะครับเคยขับรถตอนกลางคืนช่วงดึกๆแล้วเจอใครข้างถนนบ้างไหมครับ เพราะถ้าคุณเจอแล้วคุณดันรับขึ้นรถมาด้วยมันอาจจะไม่จบง่ายๆเพียงแค่นั้นนะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่านั่นคือวิญญาณหาทางกลับบ้านหรือวิญญาณอยากพาคุณไปอยู่ด้วยนั่นเอง